สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นบารมีหลวงพ่อวัดปากน้ำ เรื่องราวนี้เขียนโดยคุณสร้อยเพชรโสตระ พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำสั่งสอนที่ยังผู้ประพฤติปฏิบัติให้ได้ประสบผลเป็นคนดี ถึงซึ่งความสำเร็จแห่งชีวิต เป็นเอหิปัสสิโก ที่บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติแล้ว สามารถแนะนำให้ผู้อื่นเข้ามาปฏิบัติ จนประสบความสำเร็จได้เช่นกัน เป็นอากาลิโก ไม่เสื่อมสลายไปกับกาลเวลาที่ล่วงพ้นผ่านไป โอปนยิโก เป็นธรรมที่ทุกคนควรจะปฏิบัติให้เกิดขึ้นแก่ตน และเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ยืนยันได้จากผลแห่งการประพฤติปฏิบัติ หลวงพ่อวัดปากน้ำ เป็นพระสงฆ์สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เพียบพร้อมไปด้วยสุปฏิบัติ เป็นที่น่าเลื่อมใส น่าเคารพสักการะ หลวงพ่อเป็นพระมหาเถระ ผู้ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งสั่งสอนศิษย์ให้ปฏิบัติตาม และศิษย์ของหลวงพ่อก็ได้รับผลจากการค้ำจุน ความคุ้มครองปกปักรักษาจากธรรมนั้น ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่โชคดีได้เข้ามาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อ แม้จะจัดว่าเป็นศิษย์ภายหลังที่หลวงพ่อได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้วก็ตาม แต่ดิฉันก็ยังมีความรู้สึกอันเกิดจากจิตใจอย่างแท้จริงว่าได้รับความเมตตา ความอบอุ่น เสมือนได้อยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อ และหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ เพื่อรับความเคารพสักการะจากดิฉัน และจากบรรดาศิษย์ของหลวงพ่อทุกๆคน ดิฉันเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังที่ข้อเท้านานถึง 11 ปี ดิฉันดันด้นไปหาหมอแทบทุกจะโรงพยาบาล ตามคลินิกที่มีชื่อเสียงและทางไสยศาสตร์ หมดเงินหมดทองไปมากมาย อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย จนกระทั่งปลายปีพ.ศ. 2513 อาการของโรคกำเริบขึ้นมาอีก มันลามไปทั่วขา น่ารังเกียจ น่าขยะแขยง น่าอับอาย ดิฉันรู้สึกร้อนใจมาก แต่ก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดี บังเอิญคุณป้าดิฉัน ซึ่งคลุกคลีกับวัดปากน้ำมาเห็นเข้า จึงเกิดความสงสาร และได้พาดิฉันมารักษาโรคที่วัดปากน้ำนี้ ดิฉันเคยได้ยินแว่วๆ ถึงกิตติศัพท์ของหลวงพ่อ ดิฉันไม่รู้สึกยินดียินร้าย มีแต่ความรู้สึกหมดอะไรในชีวิต หมดที่พึ่งแล้ว ที่มานี่ก็มาอย่างนั้นเอง ที่วัดนี้มีแม่ชีคนหนึ่ง ได้แนะนำให้ไปหาคุณพี่ตรีทา ดิฉันนำดอกไม้ธูปเทียน ใส่ถาดไปให้คุณพี่ตรีทา เวลานั้นบนบ้านมีแขกหลายคนนั่งอยู่ ดิฉันคลานขึ้นไปนั่งพับเพียบเรียบร้อย คุณพี่ตรีทาได้มองดิฉันอย่างสำรวจตรวจตรา แล้วถามถึงเรื่องร้อนใจที่มาหา ดิฉันจึงได้เล่าเรื่องให้ฟัง คุณพี่ตรีทาให้จดชื่อนามสกุล อายุ วันเดือนปีเกิด และอาการโรคที่กำลังเป็น พร้อมกับบอกว่าให้มาส่งอาการโรคทุกเดือน แล้วให้ดิฉันนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้หลวงพ่อ ภายในใจเวลานั้นไม่ได้เกิดความศรัทธาขึ้นมาเลย แต่ดิฉันได้มาส่งอาการโรคต่อคุณพี่ตรีทาทุกเดือน ทุกครั้งที่ดิฉันไป ดิฉันต้องขึ้นไปกราบหลวงพ่ออาการค่อยดีขึ้น เมื่อรู้จักคุ้นเคยกับคุณพี่ตรีทาดีแล้ว คุณพี่ตรีทาก็แนะนำให้นั่งภาวนาเพื่อช่วยตนเอง ดิฉันผัดผ่อนเรื่อยๆมา จนกระทั่งต้นปี 2515 พี่สาวของดิฉัน ซึ่งเป็นภรรยานายตำรวจ ได้สิ้นชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งเวลานั้นมีอายุเพียง 37 ปีเท่านั้น ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ เขาพูดเสมอว่าให้ฉันแก่ก่อน ฉันจึงค่อยทำบุญ ฉันจะต้องเป็นคุณหญิง ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอกนะ ดิฉันจึงรำพึงกับตนเองว่า ตัวเรานี้ก็ยังไม่เคยทำบุญอย่างกระนั้นเลย มาเข้าวัดดีกว่า ดิฉันก็เริ่มมาเข้าวัดอย่างจริงจัง มานั่งปฏิบัติธรรมแทบจะทุกอาทิตย์ไม่ได้ขาด ดิฉันมาปฏิบัติธรรมได้ประมาณ2 เดือน ก็มีชายขี้เมามาร้องขายพระผงหลวงพ่อวัดปากน้ำ องค์ละ 25 บาท มารดาดิฉันเช่าไว้หมดทั้ง4องค์ และแจกลูกๆคนละองค์ ดิฉันก็ได้1องค์ด้วย พระผงที่ได้มาทั้งหมดนี้เป็นรุ่น1และรุ่น2ทั้งนั้น ของดิฉันเป็นรุ่น2 ดิฉันนำไปเลี่ยมและแขวนเอาไว้กับตัว เพื่อเป็นสิริมงคล เวลาก่อนนอนหรือนั่งอยู่ว่างๆ ดิฉันจะนำเอาหลวงพ่อขึ้นมาดู แล้วพิจารณา พลางคิดในใจว่า พระนี้สร้างขึ้นมาจากปูน เกสรดอกไม้จะมาช่วยอะไรเราได้ ท่านก็เป็นแค่เศษดินเศษทราย แปลกจังเลยนะ คนเราก็ชอบเอาเศษดินเศษทรายมาแขวนคอ แล้วก็นับถือกัน และอีกประการหนึ่ง หลวงพ่อที่สร้างขึ้นนี่ องค์เล็กนิดเดียวจะช่วยอะไรเราได้ ดิฉันคิดอย่างนี้ทุกวัน และยังคุยกับน้องสาวดิฉันด้วย เราคุยกันทุกวันเรื่องนี้ ดิฉันคิดอย่างนี้ทุกวันจริงๆ ไม่ได้เว้นเลย เป็นเวลาประมาณ1เดือนเต็ม อยู่มาคืนหนึ่ง ดิฉันฝันไปว่าวันนั้นเป็นเช้าวันอาทิตย์ ซึ่งดิฉันจะต้องมานั่งภาวนาเป็นประจำ ดิฉันมาหาคุณพี่ตรีทาแล้วบอกว่า พี่ทาคะ พระหลวงพ่อที่หนูแขวนคออยู่นี่ หนูไม่เอาแล้ว หนูขอเปลี่ยนองค์ใหม่ องค์ใหญ่ๆ ท่านจะได้คุ้มครองเราได้ แล้วดิฉันก็ถอดเอาพระหลวงพ่อที่แขวนอยู่ในคอ ส่งคืนให้ คุณพี่ตรีทาบอกว่า โธ่ คุณไม่รู้อะไร พระหลวงพ่อนั้นเวลาท่านอยู่กับเรา ท่านไม่ได้องค์เล็กๆอย่างนี้หรอกนะ ท่านมีอำนาจ มีอภินิหาร องค์ท่านเวลาอยู่กับเราจะใหญ่โตกว่านี้อีก เพื่อคุ้มครองเรา พอคุณพี่ตรีทาพูดจบ หลวงพ่อซึ่งอยู่ในมือได้ขยายองค์ออกไป เสียงดังปังปังปัง องค์ท่านใหญ่กว่าโบสถ์ มีสีเหลืองอร่ามไปหมด ดิฉันสะดุ้งตกใจตื่น เป็นเวลาเช้ามืดพอดี ดิฉันไม่สามารถล้มตัวลงนอนได้อีกเลย รีบมาเล่าความฝันให้คุณพี่ตรีทาฟัง คุณพี่ตรีทาบอกว่าท่านแสดงอภินิหารให้เราเห็น เพราะท่านล่วงรู้ความในใจของเราว่ายังมีความเคลือบแคลงสงสัยในตัวท่าน จากความฝันนี้ดิฉันก็มีความเชื่อมั่นในหลวงพ่อมากขึ้นไปอีก ในปีพ.ศ. 2516 ดิฉันได้รับทุนจากรัฐบาลฝรั่งเศส ไปศึกษาอบรมและดูงานเกี่ยวกับวิชาการไฟฟ้า ก่อนกำหนดเดินทางหลายเดือน ดิฉันมากราบไหว้หลวงพ่อ เพื่อขอบารมีท่านให้คุ้มครอง เดินทางโดยปลอดภัย เครื่องบินไม่เสียเวลา ไปแห่งหนตำบลใด ขอให้มีคนอุปถัมภ์ ขอให้พบแต่คนดี ขออย่าให้เจ็บป่วย ขอให้ได้สุขสบาย ได้เที่ยวมากๆ ก่อนที่จะเดินทางไปตลอดทาง ดิฉันรู้สึกปลอดโปร่ง เครื่องบินไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว บินไปตามกำหนดการทุกอย่าง ดิฉันก้าวลงจากเครื่องบิน คิดว่าต่อไปนี้ขอสู้ตาย เมื่อถึงทางออก ดิฉันแทบร้องไห้ด้วยความดีใจ ดิฉันเห็นเพื่อนๆ ซึ่งกำลังเรียนปริญญาโทอยู่ มารอรับทั้ง3คน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสอีก2คน การไปครั้งนี้ ดิฉันเปลี่ยนเครื่องบินและเที่ยวบินอย่างกระทันหัน ดิฉันติดต่อหาเพื่อนอย่างกระทันหัน และดิฉันไม่คิดว่าจะมีใครมารับดิฉันแน่นอน เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนไปจากที่คิด ดิฉันก็ตื้นตันไปหมด โธ่หลวงพ่อของลูก จากกำหนดการเดิมนั้น ดิฉันต้องไปเรียนภาษาที่ต่างจังหวัด ซึ่งค่อนข้างทุรกันดาร มีแต่ป่าเขาลำเนาไพรและความเงียบ มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยสำหรับดิฉันคนไกลบ้าน ขณะที่ดิฉันรอเดินทางไปต่างจังหวัดนั้น ทางสำนักงานกลางได้เปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน ให้ดิฉันเรียนภาษาที่ปารีส และเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งมาด้วยกัน แยกไปอยู่ต่างจังหวัดเพียงคนเดียว ดิฉันพักอยู่ปารีส ที่นี่เป็นเมืองใหญ่ที่สวยงามมาก มีที่เที่ยวมาก มีสถานที่เพลิดเพลินจนลืมคิดถึงบ้านได้ ระหว่างที่ดิฉันท่องเที่ยวไปทั่วทุกหนทุกแห่งในฝรั่งเศส เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจไปทุกแห่งทุกหน ขณะเดียวกัน เพื่อนของดิฉันซึ่งพักอยู่ต่างจังหวัด ก็เขียนจดหมายมาโอดครวญถึงความทุกข์ทรมานใจที่ได้รับความเหงา เงียบ เปล่าเปลี่ยว จะไปที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะสถานที่ภูมิประเทศเหมือนกับวิหกในกรงทอง เพื่อนของดิฉันได้รับความโศกเศร้ามาก จนเขาต้องขอทำเรื่องกลับกรุงเทพ แต่ทางการระงับไว้ ดิฉันจะไม่เห็นคุณค่าเลย ถ้าไม่มีข้อเปรียบเทียบระหว่างเพื่อนกับดิฉัน ซึ่งมาด้วยกัน เวลาเดียวกัน ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกัน แต่ความเป็นอยู่ของเราแตกต่างกันมากเหลือเกิน ถ้าดิฉันอยู่ในสภาพของเพื่อนดิฉัน ดิฉันคงทนไม่ไหว เพราะความว้าเหว ดิฉันคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เป็นเพราะอำนาจบุญบารมีของหลวงพ่อได้แผ่คุ้มครองดิฉัน ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะดิฉันมีความยึดมั่นอยู่กับท่านตลอดเวลา ท่านจึงได้คุ้มครองดิฉันตลอดเวลา ดิฉันมีความรู้สึกเช่นนี้จริงๆ ในวันคริสต์มาส ทางสำนักงานได้จัดงานฉลอง ชาวต่างชาติที่ได้รับทุนมาศึกษาอบรม โดยองค์การนี้ได้รับเชิญดิฉันเป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้นด้วย ดิฉันจุดธูปกราบหลวงพ่อ และตั้งจิตอธิษฐานว่าในฐานะลูกเป็นคนไทยคนเดียว และเป็นผู้หญิงเอเชียคนเดียวในงานนี้ ลูกเหมือนกับหัวเดียวกระเทียมลีบ ลูกขออำนาจบารมีหลวงพ่อ ขอให้ลูกสนุกสนานมาก ขอให้ลูกได้เด่นและดังที่สุดในงาน เวลา 20 นาฬิกา ผู้คนก็เริ่มเข้าไปในงาน ดิฉันพยายามแต่งตัวให้ดีที่สุด ผู้คนที่เข้าไปร่วมงานประมาณ 2,000 คน ห้องโถงซึ่งกว้างขวางดูแคบไปถนัดใจ ดิฉันนึกในใจ โถเอ้ย ตัวเราก็เท่านี้ นี่เรายังขอหลวงพ่อที่จะให้เด่นและดังที่สุดในงาน ช่างเป็นเรื่องน่าขัน หลวงพ่อก็หลวงพ่อเถอะ คราวนี้คงจะหมดฤทธิ์แล้ว ดิฉันไม่ได้ดูถูกหลวงพ่อ แต่ในงานนั้น ดิฉันเหมือนมดแดงในฝูงช้าง จะถูกเหยียบตายเพราะไม่มีใครเห็น ขณะที่รับประทานอาหารค่ำอยู่นั้น พิธีกรก็ประกาศเล่นเกมสนุกสนุกเพื่อแจกของขวัญ พิธีกรประกาศต่อไปอีกว่าต้องการผู้ช่วยสักคนเพื่อเล่นเกมนี้ แล้วก็กวาดตามองหาไปรอบๆ คนที่มาร่วมงานเงียบเสียงลงไปราวกับนัดกัน ต่างคนต่างก็หันหากันเลิ่กลั่ก แล้วเสียงพิธีกรก็ประกาศขอเชิญผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญมาร่วมเกมกับเรา คนนั้นก็คือดิฉันเอง ดิฉันตกใจมาก ตัวเย็นวาบ เขามารู้จักเราได้ยังไง ดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นดิฉัน จนเพื่อนต้องบอกให้ขึ้นไป ดิฉันขึ้นเวที ตัวเบาหวิว แสงไฟกลมๆส่องมาที่ตัวดิฉัน ราวกับว่าเป็นนางงามจักรวาล เดินลอยขึ้นไปบนเวทีได้อย่างไรก็ไม่รู้สึกตัว ตาทุกคู่จับจ้องมองดิฉัน ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นเป็นล้นพ้น เกมผ่านไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมง เกมต่างๆที่เล่นก็เหมือนกับบ้านเรา เช่นการทายปัญหา แจกรางวัล ชาติต่างๆมาแสดงความสามารถและวัฒนธรรมของตนเอง เช่นชาติญี่ปุ่นเล่นยูโด เพื่อนๆหลายคนได้รับรางวัลเป็นที่สนุกสนานโดยพร้อมกัน ท้ายที่สุดของการเล่นมีการแจกตุ๊กตาตัวโตขนาดเด็กๆ3ขวบ พิธีกรประกาศว่าของขวัญชิ้นนี้จะให้กับผู้ที่โชคดีที่สุด พวกผู้หญิงร้องกันกรีดกราดเพราะความอยากได้ ดิฉันเองก็น้ำลายไหลเหมือนกัน ดิฉันนึกในใจว่าหลวงพ่อขอตุ๊กตาตัวนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ลูกเถิดพิธีกรจับเบอร์สลากออกมา เบอร์ที่เขาจับได้ก็คือเบอร์ของดิฉัน เสียงตบมือกึกก้อง พร้อมกับชื่อของดิฉัน ดังไปทั่วบริเวณ ดิฉันตัวเย็นวาบไปหมด ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เป็นความตื้นตันใจ เหมือนมีอะไรมาจุกที่คอหอย สุดจะกลั้นได้ น้ำตาดิฉันไหลพราก เพื่อนๆมาจับมือขอแสดงความยินดี มันเป็นความประทับใจอย่างสุดซึ้งครั้งแรกในชีวิตและเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันรำลึกถึงปารีสเสมอตราบเท่าทุกวันนี้ และพร้อมกันนี้ดิฉันอยากจะบอกท่านว่าความศักดิ์สิทธิ์ยังมีอยู่ในโลก เรื่องร้ายกลายเป็นดี หลังจากที่เรียนภาษาที่ปารีสจบ ดิฉันต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อเข้าหลักสูตรศึกษาอบรมวิชาไฟฟ้าโดยเฉพาะ การมาอยู่ที่ใหม่นี้สิ่งแวดล้อมทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปดิฉันพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ที่หอพักนี้ดิฉันเป็นผู้หญิงสาวโสดคนเดียว ท่ามกลางชายหนุ่มห่างเมียไกลบ้าน สภาพแวดล้อมไม่น่าปลอดภัยเลย เหตุการณ์ที่ดิฉันคิดไว้ก่อนก็เกิดขึ้น ตกกลางคืนก็มีชายมาเคาะประตูขอนอนด้วย ดิฉันจำเสียงได้ว่าเป็นอาจารย์ของดิฉันเอง เป็นชาวฝรั่งเศสรูปงาม ท่าทางดี และนอกจากนั้นเขายังมีกุญแจผีอีกดอกหนึ่งที่จะไขเข้ามาได้ ประตูห้องของดิฉันไม่มีสลัก เขาพยายามวนเวียนเรียกที่หน้าประตู ดิฉันเป็นคนหัวโบราณ เมื่อเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ ก็ตกใจตัวสั่น ดิฉันซ่อนตัวเงียบๆอยู่ในห้อง และคิดว่าดิฉันจะโวยวายไป ก็จะเป็นที่อับอายขายหน้า และไม่รู้ว่าเขามีเล่ห์กลอะไรอีก และอีกประการหนึ่ง เขาก็เป็นอาจารย์ดิฉันเอง ถ้ามีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น เราจะมองหน้ากันได้ยังไง เราก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้จนจบหลักสูตร ดิฉันจึงไม่แสดงอาการโต้ตอบอะไร แต่ภายในจิตใจนั้นหวาดกลัวเป็นที่สุด ต่อจากนั้นเรื่อยมา เขาพยายามทุกวิถีทางที่จะให้ได้ตัวดิฉัน เขาคงคิดว่าดิฉันเป็นขนมหวานมาจากแดนไกล อยากจะชิม อยากจะลิ้มรส เขาพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบ พยายามทำทุกอย่างตามที่สมองอันสกปรกจะบงการ เขาพยายามยิ้มให้ดิฉันอย่างใจเย็น แต่ดิฉันทราบดีว่าเป็นรอยยิ้มสีดำ ดิฉันก็เล่นละครไปกับเขา ดิฉันตีบทแตก ไม่มีใครล่วงรู้ความในใจ ดิฉันคิดอยู่อย่างเดียวว่าจะทำอย่างไรเราจึงจะรอดพ้น ดิฉันเปรียบเสมือนตัวคนเดียวในโลก จะปรึกษาใครก็ไม่ได้ จะเขียนจดหมายมาทางบ้าน ก็กลัวทางบ้านจะเป็นห่วง ดิฉันคิดถึงหลวงพ่อขึ้นมาได้ หลวงพ่อเป็นที่พึ่งสุดท้ายของดิฉัน เพื่อความมั่นใจ ดิฉันจึงเขียนจดหมายถึงคุณพี่ตรีทา ให้ช่วยนั่งภาวนา ขอบารมีหลวงพ่อคุ้มครองให้ดิฉันปลอดภัยทุกอย่าง หลังจากที่ดิฉันเขียนจดหมายถึงคุณพี่ตรีทาแล้ว ใจก็เป็นห่วงว่าจดหมายจะหายหรือเปล่า ได้รับหรือยังหนอ คุณพี่ตรีทาจะไปทอดกฐินผ้าป่าที่วัดอื่นหรือเปล่าหนอ ดิฉันเฝ้าแต่คิด คิด คิดอยู่ได้ประมาณ7วัน ดิฉันก็ฝันไปว่าพี่เพิ่งได้รับจดหมายของคุณ ฝันสั้นๆเพียงแค่นี้ ดิฉันก็ตกใจตื่น เหมือนกับเสียงคุณพี่ตรีทาก้องอยู่ในหู อำนาจกระแสจิต โทรจิต มีจริงหรือนี่ ดิฉันรู้สึกโล่งอก หลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็เงียบลง เพื่อนๆร่วมชั้นก็พากันเอ็นดู เอาใจใส่ เหมือนกับดิฉันเป็นเด็กเล็กๆ เขาคนนั้นก็ไม่กล้าเข้ามาต่อแยอีกเลย ท่าทางเขากลัวดิฉันเสียอีกด้วย ซึ่งดิฉันไม่ทราบจะสรรหาคำพูดใดๆ มาเปรียบเทียบกับความแตกต่าง ระหว่างระยะก่อนและระยะหลังได้ ดิฉันอยู่รอดมาจนครบหลักสูตร เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ผู้อำนวยการสถาบันทราบดี ตามกำหนดการเดิม ดิฉันต้องอยู่ที่นั่น และมีอาจารย์คนนั้นอยู่ด้วยกันเพียง2คน เหตุการณ์ก็คงจะเลวร้ายไปอีก เพื่อมิให้เสียชื่อชาวฝรั่งเศส เขาจึงได้เปลี่ยนกำหนดการให้ไปจากสถานที่นั่นอย่างกระทันหัน ซึ่งเพื่อนๆก็แปลกใจ แต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แม้กระทั่งอาจารย์คนนั้นก็ทำหน้าผิดหวังอย่างชัดเจน ดิฉันเก็บกระเป๋าเดินทางออกจากที่พัก เดินทางไปภาคใต้สุดของฝรั่งเศส ในเดือนพฤษภาคม ปี 2518 ดิฉันได้บวชแก้บน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หลวงพ่อ7วัน วันแรกที่ดิฉันรักษาศีล8นั้น ดิฉันต้องอดข้าว เมื่อถึงเวลาเย็น หิวข้าวเสียจนแสบท้อง ท้องร้องจ๊อกจ๊อก ยิ่งดึกก็ยิ่งแสบมากขึ้น ดิฉันหลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งวัน วันนี้เป็นวันแรกของการอดอาหาร พรุ่งนี้คงจะชินไปเอง ดิฉันคิด วันที่2 บ่าย3โมง ท้องของดิฉันเริ่มร้องจ๊อกจ๊อกอีกแล้ว 5โมงเย็นท้องเริ่มแสบ ดิฉันต้องซื้อนมโคดื่ม2ถุง ตอนเย็น6โมงครึ่ง ดิฉันต้องไปนั่งเข้าที่ที่โรงเรียน ท้องเริ่มแสบเสียจนปวดท้อง บิดตัวไปมา ไม่สามารถจะทำใจให้สงบลงได้ จึงได้พยายามรวบรวมสมาธิ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน บอกหลวงพ่อว่า การที่ลูกมาบวชครั้งนี้ ก็ด้วยตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อ ถ้าลูกหิวเสียจนปวดท้องเช่นนี้ ลูกก็ไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้ ขอหลวงพ่อแผ่บารมีมาคุ้มครองลูก ขอให้ลูกอย่าได้หิวเลย ทันใดนั้น ขณะที่ดิฉันอธิษฐานจบ ในนิมิตที่ดิฉันเห็น เป็นถาดวางอยู่ตรงหน้า ดิฉันเห็นกายทิพย์ของตนเอง นั่งอยู่ตรงหน้าถาดนั้น ดิฉันมองดู มือของดิฉันก็เอื้อมไป เพื่อรับทานอาหารนั้น แต่ก็ต้องชะงัก เพราะคิดได้ว่านี่เรามาบวช จะกินอาหารเย็นนั้นผิดศีล จึงชักมือกลับมาเสีย แต่ก็มีพลังอำนาจอย่างหนึ่ง ดึงมือของดิฉันเอื้อมออกไปสุดที่จะทัดทานได้ ดิฉันตักอาหารในถาดนั้น รับทานไป2 คำ คิดว่าไม่รับทานอีกต่อไป นิมิตนั้นก็หายไป เมื่อดิฉันเลิกนั่งสมาธิ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าอาการหิวแสบท้องของดิฉัน หายไปราวกับปลิดทิ้ง ดิฉันอิ่มไปตลอดคืน และต่อจากนั้นก็ไม่มีอาการหิวในเวลาเย็นอีกเลย ในช่วงเวลาที่ดิฉันมาบวช จึงได้ค้นพบกับตัวเองว่า วิชาธรรมกายของหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ วิชาของหลวงพ่อเป็นความจริง ไม่ใช่สิ่งที่เหลวไหล ดิฉันศึกษาทางโลกในด้านวิทยาศาสตร์มานานแล้ว คิดว่าวิชาธรรมกายของหลวงพ่อละเอียดและลึกซึ้งมากกว่าหลายพันเท่า การที่เราศึกษาถึงวิชาทางโลก ก็อาศัยสติปัญญาและเงินทอง แต่การที่จะศึกษาเข้าถึงวิชาธรรมกายของหลวงพ่อนั้น มิต้องอาศัยเงินทอง แต่อาศัยสติปัญญาและบุญบารมีของแต่ละบุคคล ซึ่งสร้างสมมาแต่ชาติปางก่อน ในที่สุดดิฉันหวังว่าข้อเขียนอันเกิดจากใจจริงของดิฉัน คงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแง่บันเทิง หรือข้อคิด ดิฉันขอกราบวิงวอน ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ จงคุ้มครองท่านทั้งหลายให้ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี เป็นมงคล คิดอะไรก็สมความปรารถนาทุกประการเถิด